สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของรถที่เรามีอยู่ มากมายเนี่ยว่ารุ่นไหนมันมีเรื่องของการรับประกันยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปฟังกันในคลิปนะครับ ตามเลยครับ สวัสดีครับ กลุ่มแรกนะครับจะเป็น Exclusive Car รับประกัน 2 ปี 50,000 โลนะครับ กลุ่มนี้อายุรถน้อยหน่อย 3 ปี แล้วก็ไมล์ไม่เกิน 80,000 โล กลุ่มนี้เป็นกลุ่มพิเศษนะครับ รับประกันอย่างดี ทุกคันผ่านการตรวจสภาพจาก TVI แล้วก็รถทุกคันส่งตรงมาจาก Toyota Motor เท่านั้น จะเป็นกลุ่มของรถโชว์นะครับ รถ test drive ต่างๆ สังเกตง่ายๆ ถ้าขึ้นมาดูปุ๊บ ป้ายทะเบียนสีทองนั่นแหละใช่เลยนะครับผม กลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่ม Certify กลุ่มนี้รับประกัน 1 ปี 20,000 โล อายุรถเราจะไม่เกิน 5 ปีนะครับ ในส่วนของเลขไมล์ก็จำเป็นจะต้องไม่เกิน 120,000ด้วย ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเกินก็ไม่ได้รับสิทธิ์ Certify นะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีรถเยอะค่อนข้างจะเยอะ ทุกคันผ่านตรวจสภาพ TVI เหมือนกันกับกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่ผู้คนก็หาซื้อกันเยอะมากๆ ขึ้นมาปุ๊บป้ายสีแดงนั่นแหละใช่เลย กลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มสุดท้ายนี่คือรถ Selected รถรับรองคุณภาพจาก โตโยต้าชัวร์ รถกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ไม่อยู่ใน 2 กลุ่มแรก อาจจะเป็นด้วยอายุรถเกินนะครับ อายุเกิน 5 ปีแล้ว หรือ ไม่ก็อาจจะเป็นในส่วนของรถที่เลขไมล์เกิน 120,000 กิโล ก็ต้องจัดมาเป็นกลุ่มนี้ รถกลุ่มนี้ก็เป็นรถที่ผ่านการตรวจรับรองมาเหมือนกันนะครับ ไม่มีชนถึงโครงสร้าง สังเกตเลยป้ายสีเทา นั่นคือ Selected ครับผม